ว มาแล้วมาแล้วทุกคน ไม่ใช่พญานาค ไม่ใช่งัว เอ้ย ไม่ใช่งูนะคะ นี่คือรถไฟฟ้า รถไฟลอยฟ้านั่นเองค่ะ ว้าว ว้าว ตอนนี้สาวน้ำอยู่ที่ <laughs> อยู่บนสะพานเนาะทุกคนเนาะ นี่นะ อยู่บนสะพานลอยหรือว่าสกายวอล์กนะคะท่านผู้ชม ขากลับมาจากสนามหลวงนะคะท่านผู้ชม เนาะ ตอนนี้เดินทางมาฮอด ใกล้สิฮอดบ่อนพักแล้วเนาะทุกคนเนาะ สาวน้ำขึ้นมาจุดนี้นะพี่น้อง ขึ้นมาบนสกายวอล์กจุดนี้เนาะ แบบว่าสาวน้ำเห็นน่ะรู้สึกว่ามันว้าวอะทุกคน จุดเนี่ย แบบยามกลางคืนน่ะ ยามกลางเว็นสาวน้ำเคยมาเห็นวิวนะ ก็ว่างามในระดับหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่ามาเห็นยามกลางคืนนี่พี่น้อง กลางเว็นก็สิว่าว้าวแล้วนะ ว่างามแล้ววิวเนาะ มาเบิ่งยามกลางคืนพี่น้องเนาะ ผัดแฮงว้าวกว่าเก่าทุกคนเนาะ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วสาวน้ำก็เลยอยากขอแบบว่าถ่ายคลิปเนาะ หรือว่าเก็บภาพฝากพี่ๆ เพื่อน พ่อแม่ หลานเนาะ ป้าลุง ที่แบบอยู่ทางฝั่งลาวน่ะทุกคนเนาะ แบบอยากให้เพิ่นได้เห็นหั้นน่ะพี่น้องเนาะ ว่ายามกลางคืนอยู่ประเทศไทยนี่เป็นจั่งใดเนาะ อยากสิบอกว่าจุดนี้คือว้าวแฮงทุกคน ว่าสวยมากอะฮะ สังเกตเบิ่งด้านหน้าสาวน้ำเนาะ เป็นตึกคอนโดแบบบ่ฮู้ว่าจักชั้นเนาะพี่น้อง งามแฮงเนาะ ยามกลางคืนเพิ่นเปิดไฟอะ เห็นแสงไฟแล้วรู้สึกว่าสว่างสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม หม่องนี้เอิ้นง่ายๆก็เป็น เขาเจ้าเอิ้นห้าแยกลาดพร้าวเนาะทุกคนเนาะ จุดนี้คือแบบสวยแฮงพี่น้อง มองไปแล้วมันสะดุดตามากนะคะท่านผู้ชม เห็นรถวิ่งเนาะไปมานะ ถนนเพิ่นก็กว้างมากทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยรถเมล์จอดอยู่นะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ นี่ฝั่งนี้ก็สิเป็นขึ้นมาจากหั้นเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็ขึ้นมานี่ทุกคนสามารถขึ้นมาด้วยบันไดเลื่อนนะ ขึ้นมาจุดเนี่ยทุกคน จุดบ่อนที่สาวน้ำเดินอยู่นี่เนาะ นะคะ แบบเห็นแล้วก็ต้องแบบ โอ๊ย เก็บภาพให้ทุกคนดูดีกว่านะ เผื่อคนที่ไม่เคยมาแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย ย่านนี้นะคะ ถ้าสาวน้ำบ่บอกพี่น้องสิเดาออกบ่ว่าตอนนี้น้ำอยู่ไส แต่ว่าสาวน้ำบอกแล้วทุกคนเด้อ เฉลยแล้วนะ ห้าแยกลาดพร้าวนั่นเองค่ะ สังเกตดูทุกคน แนมไปนั่นน่ะ เป็นถนนพี่น้อง หรือว่าเป็นสะพานหรือว่าเป็นทางหั้นแหละ มันจะเยอะมากอะทุกคนเนี่ยแนมไปนี่เป็นไขว่ค่ะ เป็นมอเตอร์เวย์แหน่เป็นทางด่วนแหน่นะคะเห็นบ่พี่น้องรถแล่นอยู่เนาะ ข้างล่างก็เป็น ทางนะรถวิ่งนะกว้างมากมีจักเลนนี่ อยู่ฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกฝั่งนี้ปะนี่นะเนี่ยเห็นไหมรถวิ่งเนี่ยทุกคนประมาณ6เลนนะคะหา6เลนเนาะพี่น้องเนาะ ข้างบนนั้นน่ะนั่นน่ะทุกคนนั่นน่ะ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 ไอ้สนามชี้ไหมอันนั้นเป็นสกายวอล์กนะคะสามารถเดินเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าใต้ดินพหลโยธินได้เนาะ รถไฟใต้ดินพหลโยธินก็สามารถลงไปได้ทั้งสองทางนะคะ ทางนู้นด้วยก็ทางนี้ด้วยนะคะหันมาด้านนี้เนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะคะก็นั่นก็จะมองเห็นเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะท่านผู้ชม ก็อยากจะบอกว่าย่านนี้นะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสมเด็จย่านะคะท่านผู้ชมเนี่ยก็จะมีป้ายรถเมล์เนาะรถเมล์ก็จะจอดไว้แบบนี้เลย จะไปไหนรู้จักเส้นทางก็สามารถมานั่งรถเมล์ตรงนี้ได้เลยนะคะสกายวอล์กตรงนี้คือเยอะมากทุกคนก็ยาวด้วย สามารถเดินเชื่อมต่อไปได้หลายจุดนะพี่น้องเนาะ นะคะ คนกะหลายพี่น้องนี่แหละความเจริญของประเทศไทย เห็นแล้วก็ต้องอดให้พ่อแม่เบิ่ง เห็นแล้วก็อยากแบบว่า ถ่ายคลิปเก็บไว้ให้พ่อแม่ดูอะไรอย่างนี้นะคะกลับบ้านไปสนามต้องเปิดให้แม่เบิ่งแน่นอนกับหลานเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่เคยมานะทุกคนสังเกตเบิ่ง ป้าอันนี้คือรถเมล์นะมีไม่รู้กี่สายอะทุกคนเนาะนี่จอด รอคนมาขึ้นนะ เพราะว่าทางนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนสนามบ่ได้ตั๋วเด้อเบิ่งเด้อถนนเพิ่นจักเลนนี่1 2 3 4 5 6เลนนะคะ จุดนี้ ว้าว หันมาทางนี้นี่ทุกคนไม่ได้โกหกนะอันนี้เป็นสกายวอล์กนะกว้างมากเนาะกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าสะอาดนะคะ นี่ตรงไปก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะอ้าวลืมบอกข้างบนน่ะ ทุกคน ข้างบนน่ะ ข้างบนคือรางรถไฟนะคะ ข้างบนคือรางรถไฟค่ะลืมบอกพี่น้องลืมบอก นะจ๊ะ เดินมาตรงนี้นะมันก็จะมีป้ายบอกเนาะตรงไปเป็นสถานี รถไฟ BTS 5แยกลาดพร้าวตรงไปก็จะเป็น สถานีพหลโยธินรถไฟใต้ดินตรงไปก็จะเป็นห้างยูเนียนมอลล์นะคะท่านผู้ชมนี่รถไฟมาแล้ว สวยมาก โอ้ ว้าวว้าวว้าว นี่ที่เราเห็นนั้นไม่ใช่งูเหลือมไม่ใช่งูเขียวไม่ใช่พญานาคที่ไหนนะคะ แต่เป็นรถไฟค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะสกายวอล์คคนสะอาดได้พี่น้อง แล้วก็แบบโอ้โหเยอะมากอะจุดเนี่ยสนามสำหรับที่สนามอะกะลายอะ แล้วก็ยาวด้วยนะทุกคนยาวมากเดินไปทางสามารถเดินเชื่อมต่อไปทางนี้ก็ได้เนาะค่ะ ไปทางนี้ก็เป็นห้างยูเนียนมอลล์นะฮะ มาทางนี้ก็สามารถเดินไปเชื่อมต่อเซ็นทรัลลาดพร้าวได้แล้วก็ ไปขึ้นรถไฟใต้ดินได้เอ้ยรถไฟลอยฟ้าได้นะคะท่านผู้ชม ถนนเพิ่นแบบโอ้โฮทุกคนย่านเนี้ยแบบเจริญแรงอะพี่น้องห้าแยกลาดพร้าวเนาะ สำหรับสนามเด้อสนามคิดว่านะเจริญนะ คนก็หลายเดะพี่น้อง นี่เนาะ ความเพิ่นมาเจริญทุกคนเบิ่งถนนหนทางเพิ่นเนาะ เบิ่งถนนนี่โอ้โฮดีมากทุกคนถนนนี่3เลน4เลนเนาะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนสถานีรถไฟเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันว่าสิสวยงามส่ำใดเนาะจ้ะ โอ้โฮเห็นแล้วต้องเก็บภาพฝาก พ่อแม่นะคะที่อยู่ประเทศลาวให้ได้ดูนะคะ ความสวยงาม ความศรีวิไลนะคะ จักสิว่าจั่งใดแหละสำหรับสนามน่ะพี่น้อง กรุงเทพอะ กลางคืนคือบ่แม่นกลางคืนนะ สำหรับสนามนะ รู้สึกว่ากลางคืนนี่ มันสว่างน่ะพี่น้องแล้วก็คนน่ะ อยู่แบบจักสิว่าใดกลางวันก็ว่าหลายกลางคืนมาก็หลายคือเก่านะ เนาะ เออนี่แหละเขาเอิ้นเขาแบบสิว่าจั่งใด นี่แหละเขาจึงเอิ้นว่าประเทศเจริญแม่นบ่พี่น้อง กลางวันก็ว่าคนหลายแล้วคือว่ามาย่างแบบนี้มาเจอกลางคืนบัดแฮ่งบางทีก็แฮ่งหลายกว่ากลางวันอีกเดะพี่น้อง เนาะ การเดินทางอยู่บ้านเพิ่นพี่น้องสะดวกสบายคัก นี่สังเกตเบิ่ง ถนนหนทางพู้นรถป้ายรถเมล์คนเต็มอยู่ทางพู้นพี่น้องพู้น ป้ายรถทาง เนาะ หน้าห้างเด้อห้างนี่ใหญ่พี่น้องหรูแรงแล้วเราคนหลอกคนรวยมาย่างเดะ ห้างนี่ ความหมายก็คือว่า ดาราหั้นน่ะ มาหลายห้างแต่สนามบ่เคยเห็นดอกคิดว่านะ ว่าเป็นห้างใหญ่ห้างหรูห้างแบบ มีชื่อเสียงอะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสนามสิขึ้นไปต่อรถด้านบนเด้อพี่น้องเด้อ นั่งไป คูคตนะคะ ปลายทางเนาะแต่ว่าก็สิลงอ้อนี่ๆเขาเจ้าใช้ลิฟต์สิใช้ได้บ่นี่ อันนี้เป็นลิฟต์อิหยังนี่นี่ต่างชาติ นี่สังเกตเบิ่งคนพี่น้องอ๋ออันนี้เป็นลิฟต์กลางแจ้งเนาะ อ๋อ ได้บ่ อ๋อสนามบ่เคยเห็นพี่น้องเลย เรากำลังได้เคยเห็นนี่แหละเขาเจ้าใช้ลิฟต์ฝรั่งฝรั่ง อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเนาะ <laughs> ฮัลโหล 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 โอ้มันคือลิฟต์เด้อพี่น้อง ลิฟต์เป็นอันน่ะลิฟต์กลางแจ้งเนาะจ้ะ เด็กน้อยฝรั่งน่ารัก น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ว้าว ขึ้นมามุมนี้แนมเห็นก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้องเนี่ยข้างบนน่ะเป็นรางรถไฟเด้อพู้นสนามย่างมาแต่พู้นพี่น้องพู้นๆๆๆพู้นเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนสถานีแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง บนสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะคะ สังเกตเบิ่งทุกคนโครงสร้างแบบมันสิเป็นคล้ายๆง่ามหมากกะทุนเนาะ นี่ตอนนี้กำลังมาแล้วนะคะ รถไฟนั่นเองค่ะทุกคน รถไฟลอยฟ้าเด้อพี่น้อง เห็นอันนั้น เพิ่นเปิดตามาแล้วค่ะ ว้าว มาแล้วมาแล้วทุกคน ไม่ใช่พญานาค ไม่ใช่งัว เอ๊ย ไม่ใช่งูนะคะ นี่คือรถไฟฟ้า รถไฟลอยฟ้านั่นเองค่ะ ว้าว ว้าว คนเต็มรถพี่น้องเบิ่งแหน่ แนมไป โอ้ ทางนี้ก็ไปนะคะทุกคน ทางนี้ไปทางนั้นมา ว้าว นี่คือประเทศไทยค่ะทุกคน นี่คือประเทศไทยบ่แม่นประเทศยุโรปเด้อพี่น้อง มุมด้านบนแฮ่งงามทุกคนเบิ่งอยู่สังเกตเบิ่ง ว้า มีแต่ตึกสูงๆเลยพี่น้องเบิ่ง น่าสิเป็นตึกคอนโดเนาะค่ะ โอ้โฮ นี่บนสถานีรถไฟนะคะทุกคน นี่ คนน่ะพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าคน บ่มีว่าสิแบบน้อยนะกลางวันสนามเคยมาอยู่กลางวันกะหลายกลางคืนกะหลายพี่น้อง ป๊าสถานีนี่เป็นสถานีที่ใหญ่เด้อทุกคนเพิ่นมีเก้าอี้ให้เรานั่งท่ารถได้เนาะ มุมนี้ก็สิเป็นแบบว่าคอนโดเนาะทุกคน มีแต่สวยๆมีแต่ตึกสูงๆเด้อพี่น้องฝั่งนี้ก็เนาะค่ะ โอ้โฮ งามแรงพี่น้องงามแรง กลางคืนเนาะ กลางคืนว่ากลางวันว่างามแล้วกลางคืนแฮ่งงามเด้อพี่น้องสำหรับสาวน้ำเนาะแบบ มันบ่มืดแหม มันสว่างน่ะพี่น้อง มันแบบจะว่ามันมีแต่ไฟแสงสีอะ เนาะนี่ขนาดโมงก็ยังมีไฟเลยทุกคนสังเกตเบิ่ง บ่ให้สนามหลงรักประเทศไทยได้จั่งใด <laughs> สนามมีหลายคนบอกว่าสนามกลับลาวได้แล้ว เริ่มจะไม่อยากกลับแล้วล่ะสิ เห็นกลางคืนแล้วโอ้บ่หลับบ่นอนอันนี้ได้พี่น้องเอ้ยประเทศเพิ่นนี่ ว้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ๆทุกคน ห้าแยกลาดพร้าว สถานีนี่ใหญ่เดะสำหรับสนามว่าใหญ่ ใหญ่ห้องเซ็นทรัลบ่วะห้องสยามอะสยามก็ใหญ่ส่ำนี้แหละแต่ว่าสองชั้นเนาะแต่ว่าอยู่นี่ก็ใหญ่คือกันเนาะทุกคน ว้าวเห็นบ่ พี่น้องทางขึ้นทางลงเนาะ นี่ เป็นสถานีเนาะ ทุกคนเอาเป็นว่า เดี๋ยวๆพาย่างไปเบิ่งหม้องหั้นก่อนเนาะ เบิ่งตึกก่อนพี่น้องตึกสร้างยามกลางคืนเป็นจั่งใดงามบ่ ว้าว มากรุงเทพสนามย่างดีดีพี่น้อง อยู่บ้านนี่ อยู่บ้านถามว่าย่างบ่ บ่ค่อยได้ย่างเนาะ แต่ว่าอยู่กรุงเทพย่างดีดี ทำอะไรกันนะท่านผู้ชม ทำอะไรกันอะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
โอ้โห
ต้องห้ามเข้า
มุมนี้แฮงงามพี่น้อง
ไวไฟ
โอ้โห
ลูกโป่ง
ตึกของดูทุกคนดู สวยมาก ดูดิ น่ะ ตึกคอนโด สวยมาก ดูดิ สูงเสียดฟ้าทุกคน แนมไปเห็นตึกต่างเห็นบ่พี่น้อง โอเคค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมดูคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ